เริ่มข่าวแรกนะคะ สำนักพระราชวังเปิดโอกาสให้ประชาชนสามารถสมัครโครงการปูทางสู่การตื่นรู้ธรรมนาวาวังภาคประชาชนเพิ่มเติมค่ะ เนื่องด้วยโครงการปูทางสู่การตื่นรู้ธรรมนาวาวังภาคประชาชนได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมาก ทางสำนักพระราชวังจึงเปิดโอกาสให้ประชาชนสามารถสมัครเพิ่มเติม โดยสมัครเข้าร่วมโครงการได้ผ่านแบบฟอร์มของโครงการสำหรับท่านที่สมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านสามารถตรวจสอบรายชื่อ โดยพิมพ์ชื่อของท่าน เฉพาะชื่อภาษาไทยที่ได้ลงทะเบียนไว้ไม่ต้องมีคำนำหน้านะคะ จากนั้นค่ะ กดปุ่ม Search เพื่อตรวจสอบได้ที่ผ่านทางลิงก์หน้าเพจ Facebook ธรรมนาวา วัง เรือหลวงแห่งธรรม แต่ถ้าหากท่านกดลิงก์แล้วไม่สามารถเปิดผ่าน Facebook ได้นะคะ ให้ท่านคัดลอกลิงก์ไปเปิดผ่านแอปพลิเคชันสำหรับใช้งานเว็บไซต์โดยตรงแทนอย่างเช่น Safari Google Chrome Edge หรือท่านสามารถกดไปที่จุด สาม จุดขวาบน เลือก Open in Default Browser หากท่านลงทะเบียนแล้วไม่พบรายชื่อ โปรดติดต่อเจ้าหน้าที่ผ่านช่องทางแชทเพจ Facebook ธรรมนาวาวังเรือหลวงแห่งธรรมอีกครั้งค่ะ